ตอกหน้าหงาย หนุ่มศรรามโพสต์คลิปน้องวีจิ หลังคนเป็นแม่บอกพัฒนาการช้า ซึ่งงานนี้ทางด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมกันจำนวนมาก ว่าทางด้านน้องวีจินั้นเก่งมากๆ ตักข้าวทานเองโดยไม่เลอะเลย ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
อึ๊บเออใช่ครับ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ ไม่ต้องสนใจป้า ถ่ายไว้ถ่ายไว้ อืม ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นลูก ไหนไหนไหนลูกชิ้นไหนลูกชิ้นไหน นั่นแน่ อืม อืม ดีต่อใจดีต่อใจดีต่อใจ อืม